สำหรับคนที่ปลูกช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยช่วงนี้กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีที่ว่าส่วนใหญ่แล้วบางพื้นที่ฝนจะไม่ตกนะครับนะอากาศก็ไม่ร้อนมากนักฮะโดยค่าเฉลี่ยตอนเช้าก็อยู่ประมาณสัก 30 องศานะครับก็ไม่ร้อนมากนักนะฮะแต่ถ้าใครที่เก็บเกี่ยวหักข้าวโพดช่วงบ่ายเมื่อไหร่ปั๊บนะฮะ35 ขึ้นไปเลยครับนะฮะตอนนี้ที่ดูได้คือ 37 องศาในเขตภาคกลางในบางอำเภอนะฮะร้อนมากนะฮะดังนั้นดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะฮะเตรียมยาหม่องยาดมกันดีๆนะฮะครั้งที่แล้วผมพูดถึงเรื่องของหลังการถอดดอกนะฮะพอครบสักประมาณ 75 วันนะครับถึง 80 วันนะฮะเราจะเห็นว่าจะต้องมีการตัดแถวตัวผู้ออกนะครับนะเหตุผลก็ตามที่เจ้าหน้าที่พูดไว้นะก็คือเพื่อที่จะไม่ให้เกษตรกรนั้นเอาพันธุ์ตัวผู้นั้นไป ทำเป็นเชื้อพันธุ์ต่อไปนะมันเป็นเรื่องข้อกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับต่อจากนั้นก็คือการเรียกงดนะไม่ใช่ลดงดการให้น้ำเนาะก่อนที่จะเก็บเกี่ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เจ้าหน้าที่เราจะแจ้งให้ทราบว่าในก็อีกประมาณ7วันนะครับจะมีแผนเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเกษตรกรที่ชื่อในกอเนี่ยก็จะทำการเก็บสายน้ำหยดนะฮะม้วนเก็บสายน้ำหยดนะฮะส่วนวิธีการเก็บสายน้ำหยดนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปได้เลยครับว่าเขาเก็บรักษาน้ำหยดสายน้ำหยดอย่างไรให้ใช้ได้ 3-5 ปีเขาทำกันยังไงเนาะผมเองมีคลิปให้ดูอยู่นะฮะเมื่อเก็บสายน้ำหยดเสร็จปั๊บนะครับก็ทีนี้แหละครับก็เตรียมไว้นะครับ7วันมีเวลา7วันในการหาคนงานนะครับโดยปกตินะครับจากประสบการณ์เนาะ10 ไร่นะฮะจะต้องมีคนงานเก็บเกี่ยวไม่ต่ำกว่า40 คนนะครับเพื่อเก็บเช้าปอกบ่ายชั่งเย็นหรือเก็บเช้า ปอกบ่ายชั่งค่ำอะไรอย่างนี้เนาะนะอันนี้สำหรับภาคกลางเนาะนะครับในโซนภาคกลางแล้วกันส่วนโซนภาคอื่นๆภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานนั้นก็จะมีรูปแบบการเก็บเกี่ยวที่ไม่เหมือนกันเนาะบางคน หักไปปอกที่บ้านนะครับปอกใต้ร่มไม้ก็แล้วแต่แล้วขนไปชั่งนะบางคน ปอกในคาแปลงกันเลยฮะนะครับนะอาจจะเป็นทั้ง และเหมา แรงงานปอกหักในแปลงเลยหรืออาจจะจ้างเป็นรายวันก็แล้วแต่ข้อตกลงกับ แรงงานนั้นๆในแต่ละภูมิภาคในแต่ละจังหวัดนะครับแต่ผมขออนุญาตพูดในโซนของที่ผมอยู่ในภาคกลางแล้วกัน ในภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นการเหมานะฮะคิดเป็นกิโลกรัมเก็บเกี่ยวก็อีกราคาหนึ่งเนาะแล้วก็ปอกก็อีกราคาหนึ่งแบกก็อีกราคาหนึ่งแล้วจะมี3รายจ่ายนะฮะ4ขนด้วยนะฮะลากจากแปลงมาที่ตาชั่งจุดชั่งที่บริษัทได้กำหนดนะเพราะฉะนั้น เกษตรกรจะช่วงท้ายนี้จะมีอยู่4รายการที่จะต้องเตรียมเงินไว้ ค่าแรงงานหักนะแรงงานแบกแรงงานปอกนะครับแล้วก็ค่ารถเนาะค่ารถนะครับก็4รายการนี้ต้องเตรียมไว้เนาะเงินลงทุนไว้นะครับ นะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เราบอกแล้วว่าโอเค อีก7วันเนาะพอถึงเวลานะครับลงคนงานเนาะนะครับลงคนงานให้เรียบร้อย อย่างภาคกลางเนี่ยเราจะลงตั้งแต่7 โมงเช้าหักอย่าง10ไร่นะฮะ11 โมงไม่เกินเที่ยงครับเรียบร้อยครับเกลี้ยง นะฮะเกลี้ยงเลยแล้วเสร็จแล้วก็เอาข้าวโพดเนี่ยนะเขาก็จะทยอยไปที่ลานกว้างๆก็ได้หรืออาจจะเป็นที่บ้านของเกษตรกรเองก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นข้างๆคอกงัวก็ได้ปอกเสร็จโยนให้งัวเลยนะฮะประมาณนี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วเขาก็ล้อมวงกันชึบนะล้อมวงแล้วก็ทีนี้แหละครับเข่งไข่เข่งมันนะปอกกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับเลยนะฮะ โดยปกติเราใช้เวลาในการปอกประมาณครึ่งวันบ่ายนะครับก็จะเริ่มทยอยเอามาชั่งเนี่ยก็อยู่ประมาณสักช่วงเย็นๆ6 โมงเย็นทุ่มทุ่มอะไรเงี้ยครับนะฮะช่างพอชั่งเสร็จปั๊บนะฮะปึ๊บนะฮะตาชั่งก็จะทำชั่งน้ำหนักแล้วก็ให้บอกว่าไปลงได้แล้วนะครับรถก็ของเกษตรกรก็เคลื่อนที่ไปลงดัมนะฮะไปดัมหรือบางที่อาจจะมีการ ใช้รถตักหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เหมือนกันเนาะแต่เอาพูดถึงในส่วนของผมดัมลงนะดัมลงแล้วก็โหลดขึ้นทั้งหมดนะครับพอดัมลงเสร็จครับเกษตรกรเนาะก็จะเอามาชั่งรถเบาชึบนะฮะแล้วก็รับใบเสร็จรับน้ำหนักจาก เจ้าหน้าที่ช่างของเรานะเกษตรกรก็จะเห็นว่าโอ้โห6ล้อนี้นะ8 ตัน อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วปอกก็ กำชับคนปอกนิดนึงว่าถ้าเจอฝักเล็กฝักอะไรอะไรเงี้ยไม่มีเม็ดก็ไม่ต้องใส่ลงมานะแหมจะเอาน้ำหนักซังเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็ดูน่าเกลียดไปนะฮะก็ไม่ต้องก็โยนทิ้งไปนะครับมันมีไม่เยอะนะครับ 2-3% อะไรประมาณนี้นะครับก็ขอให้ ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับอย่างเคร่งครัดเนาะเรื่องนี้เรื่องสำคัญอีกตัวหนึ่งนอกจากฝักเล็กแล้วฝักที่มันไม่ใช่ของมันเนาะมันอาจจะมีหลงหลุดเข้ามาในกองปอกข้าวโพดเราหรือแม้แต่ใส่พานเองก็ตามนี่คือดีดออกให้หน่อยนะเจอฝักใหญ่อุ้ยไอ้ฝักนี้ไม่ใช่แน่เลยมันเม็ดมันย่อยฝักยาวไม่ใช่อะสีแดงแป๊ดอะไรเงี้ยไม่ใช่เอาออกเนาะเอาออกช่วยกัน ดูแลเรื่องคุณภาพให้นิดหนึ่งนะครับเนาะฝากไว้นะครับคุณภาพเป็นลำดับหนึ่งเสมอ นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ